เอ็งเคยได้ยินชื่อพระศรีอาริย์ไหม
เคยดิ แต่เคยได้ยินแค่ชื่อแว่วๆ ว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่จะมาในอนาคต
ก็ใช่แหละ แต่รู้ไหมว่าท่านไม่ใช่อยู่ดีๆโผล่มาเป็นพระพุทธเลยนะ
อ้าว แล้วท่านเป็นใครมาก่อนวะ
ก็ในอดีตท่านเคยเกิดเป็นพราหมณ์ที่ใจดีสุดๆ แล้วก็เคยเป็นอุบาสกตั้งใจแน่วแน่เลยว่า ขอให้ได้เป็นพระพุทธในอนาคต
เออ เหมือนสมัครเรียนระยะยาวอะดิ
ก็ไม่ผิดหรอก เพราะท่านผ่านยุคของพระพุทธเจ้ามาหลายองค์แล้วนะ ทั้งพระกุสันทะ พระโกนาคม พระกัสสปะ แล้วตอนพระศากยมุนีท่านก็ยังเกิดมาอีก
โอ้ ท่านเวียนว่ายอยู่ในสายธรรมะตลอดเลยอะ
ใช่ ท่านได้ฟังธรรมจากพระศากยมุนี แล้วเกิดศรัทธา อธิษฐานทันทีว่าขอให้ได้เป็นพระพุทธะ แล้วก็เดินสายบำเพ็ญบารมีต่อ
โห ตั้งใจยาวนานมากอะ
ใช่ แล้วรู้ไหมตอนที่โลกเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ผู้คนจะอายุยืนถึง 80,000 ปี ท่านจะอุบัติขึ้นมาในชื่อว่าเมตเตยะ หรือที่บ้านเราเรียกว่าพระศรีอานไง
แล้วตอนนั้นโลกจะเป็นยังไงวะ
ผู้คนจะกลับมามีศีลมีธรรมอีกครั้ง เข้าใจธรรมง่าย ไม่ดื้อ พูดคำเดียวตรัสรู้เพียบ
แสดงว่าท่านคือหวังสุดท้ายของยุคเลยดิ
ไม่ใช่หวังสุดท้ายหรอก แต่คือแสงสุดท้ายที่จะทำให้ยุคมืดกลับมาสว่าง
โอ้ขนลุกเลยว่า
ก็เก็บไว้ในใจเนาะ ใครที่หวังว่าโลกนี้จะยังมีความหวัง พระศรีอานก็คือคำตอบที่ท่านรอ